อืมอืมชินชินต้องมี baby apron
อืมอ่ำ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 ลูก
ซินมามา
หนา
ซินต้องมี baby apron จะได้
เออใช่ใช่จะได้ไม่เลอะเอาถุยออกมาทำไมล่ะลูก
ซินต้องมี baby apron จะได้ไม่
เออ
ไม่เลอะ
อ่ะเคี้ยวเร็ว
อ่ะมัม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 
แต่ว่า แต่ว่าบ้านเราไม่มีไม่มี apron ให้ซิน อันนี้ apron มันใหญ่ไปของชิงชิง
มัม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  เอ้ยเลอะไปหมดเอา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 
จริงๆกินให้น้องดูสิลูก
เออ
หนูไม่กินนะน้องมองมองเลยอ่า
น้องไม่รู้กินยังไง
จริงๆดูน้องกินให้น้องสอนสิลูก
อ่าอ่ามัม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 เออ
เอออ้าปากแล้วเห็นไหม
มันเก่งไหมนายเขียน <laughs> เครียดทำไมวะเครียดทำไมลูกอ่ะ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 มัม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 เออ
เอออ้าปากแล้วเนี่ยมันเจเจเป๊ะ
อ่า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 ปากอ่าปาก แต่นั้นแต่นั้นไม่เหมือนคืออันนี้น่าเครียด
ๆอ่ายังงงยังงงอยู่
กำลังคิดอยู่ คิดอยู่กินยังไงเอาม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 าอ่ะ
กินเหมือนอย่างนี้เขียว
อืมเจ๊เจ๊ต้องกินให้ดูสิ
มามา
หึ
มามาวันนี้ วันนี้มามาเป็นคนป้อนซีน
ต้องป้อนจนกว่าซีนจะกินคล่องอ่ะแล้วเดี๋ยวเอามาให้หญิงป้อน
เอ้ยจริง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 
ป้อนไหมล่ะ
ไม่ยอมจริงจริงๆโดนแล้ว
เหรอไม่ป้อนเหรอ ไม่